ดีครับ FC สวัสดีตอนสายๆ FC พตลุงพลป้าแต๋นทุกคนทุกท่านนะครับนี่ฮะวันนี้มาบ่อพี่สาว <coughs> พี่สาวให้มาตกปลามาลุ้นกันนะได้ไม่ได้ ไม่รู้มีตัวไม่มีตัวให้ตกปลานิลนะ นี่ครับเหยื่อ ตกที่บ่อ นะวันนี้ไม่ได้ออกไปข้างนอกทุ่ง มาบ่อพี่สาว เนี่ยฮะดูนะฮะได้ไม่ได้ นี่เบ็ดครับ นี่ครับ กินไม่กินก็ต้องรอลุ้นกันนะ ไม่รู้ปลานิลตอนน้ำท่วมมันจะออกไปหมดหรือเปล่า ครับ ก็ลองดูฮะ จะกินไม่กินจะลากก็ไม่ลาก รอลุ้นกันดูครับ เอาเศษไก่กับขนมปังฮะมาตก ไม่มีไส้เดือน ไส้เดือนหายาก ฮะ มีปลาช่อนด้วยฮะ เดี๋ยวสายๆตีปลาช่อนนั่นหน่อย เนี่ยฮะ ถ่ายให้ FC ดูฮะวันนี้ไม่ออกนอกทุ่ง มาตกบ่อพี่สาว <coughs> นะ ลองดูฮะลากก็ไม่ลาก ไอ้หวายก็มี ไอ้หวายตัวละ5-6 โลครับ <coughs> ไม่รู้จะกินไม่กิน ยังไม่มีแววแล้ว ยังเงียบอยู่ นะ ฝากช่องพรชัย หมูกระทะด้วยนะครับ FC ทุกคนทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ นะฝากไว้ด้วยนะฮะ นี่นะครับนะคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวปลากินแล้ว นี่ไม่ทัน โอเคนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย